วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเพาะกล้าสลัดแบบมืออาชีพ แต่จะเหมาะมากสำหรับมือใหม่ เพราะสูตรนี้ทำง่าย มือใหม่สามารถทำตามแบบนี้ได้เลย แม้กระทั่งวิธีนี้มืออาชีพนะครับที่ปลูกสวยๆก็ทำแบบนี้ วันนี้ผมปลูกให้ง่ายทำไม่ง่ายชีวิตต้องไม่ยาก พาทุกคนนะครับมาทำตั้งแต่วิธีแรกพลาสติกแบบนี้ใส่ peat moss เข้าไปแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเอา peat moss ใส่แบบนี้ เราก็เลือกผักสลัดที่เราต้องการ เอามาโรยใช่ไหมครับ นี่ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้อง อ่า ใส่น้ำก่อนนะครับ ให้มีความชื้น เมล็ดพันธุ์นะครับนำมาโรย บางๆแค่นี้แหละ และก็ฉีดน้ำพรมบางๆอีกรอบนึงเท่านี้ สังเกตไหมครับทำไมต้องใช้ฟอกกี้ เมล็ดมันจะไม่เคลื่อนฝาโดมปิดนะครับ ให้เราปิดได้เลย ต้องคุมอากาศประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ระบบรากก็จะงอกเป็นต้นให้เห็นได้เลย แต่ถ้าไม่มีอันนี้ผมทำให้ดูเลย ก็คือใช้ถุงพลาสติกทำไว้เลยในที่ร่ม หนึ่ง วันจะเห็นรากงอกนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงจะเห็นเป็นต้นและเป็นใบเลี้ยงครับ จะเติมน้ำหมาไว้ประมาณ สิบห้า นาที เพื่อจะได้ถอนกล้าง่าย และที่สำคัญนะครับ คุณก็จะเห็นเลยว่าก้นแก้วเราไม่ได้เจาะนะฮะ ส่วน ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะครับ วันที่สองเนี่ยเขาจะมีต้นขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราถอดฝาโดมออกเลยนะ รวมไปถึงนะครับ ถ้าใส่ถุงก็ถอดถุงออก แล้วก็พรมน้ำบางๆ เพียง สี่ถึงห้า วันก็จะได้ต้นกล้าประมาณนี้ เพื่ออะไรนะที่ผมใส่น้ำไว้นะครับ เนี่ยเพื่อดึงเนี่ยระบบรากจะมาง่ายมาก หลังจากที่ผมใช้ตะเกียบนะครับ ก็เสียบรากเข้าลงไป ก็จะได้นะครับ เป็นต้นแบบนี้ แล้วเราก็รดน้ำนะครับ ให้ชุ่มๆในขั้นตอนนี้ ทีนี้นะครับ แสงเนี่ย อย่างเช่นผมทำตอนเย็นเนี่ย โดนแสงแค่เนี้ยไม่เหี่ยวนะครับ โดนแสงเช้าได้ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ และต้นเขานะครับ จะเจริญเติบโตต่อเนื่องเลยนะทุกคน ไม่ได้แบบว่าชะงักนะครับ ผมบอกเลย และ สี่ห้า วันก็จะเห็นนะครับ ใบจริงออกมา รวมไปถึงนะครับ เวลาเราเพาะเนี่ยไม่ต้องโรยเมล็ดเยอะเห็นไหมฮะ อันนี้ก็เสียบก้าได้อีกถาดหนึ่งได้สบายๆ อาจจะเกินด้วยซ้ำนะครับสำหรับใครต้องการทำน้ำหมักชีวภาพปลาทะเลไว้ใช้งานบำรุงต้นไม้สามารถสั่งซื้อนะครับ ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ได้เลย ตัวนี้จะเป็นวัตถุดิบหัวปลาทะเลบดละเอียดแช่แข็งสับปะรดบดละเอียดแช่แข็ง มีสูตรหมักให้สามารถสอบถามเรื่องการทำน้ำหมักชีวภาพจากช่องทางที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับ